ค่ะทุกท่านคะ upline ค่ะเคยบอกเสมอว่าทำไอยาลาค่ะเราได้เข็มขัดมาสองเส้นค่ะเส้นที่หนึ่งคือเส้นที่คาดไม่ถึงกับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่เกินคาดค่ะสำหรับตัวการค่ะเกินคาดมากนะคะที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะการต้องขอขอบคุณนะคะบริษัทไอยาลาคณะผู้บริหารขอบคุณ upline คุณทิติพันธ์แก้วเก้าค่ะ ขอบ ค่ะขอบคุณ upline ขอบคุณพี่สุขอบคุณพี่ปิ่นขอบคุณคุณเกียงนะคะขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณ sideline ทุกท่านมากค่ะขอบคุณมากค่ะ